ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
กรวดคัดสีขาว สำหรับใช้ประดับตกแต่งสวนทั้งภายในและภายนอก ช่วยให้สวนดูเป็นธรรมชาติ มีหลายขนาดดูแลรักษาง่าย นำไปตกแต่งได้ตั้งแต่พื้นที่เล็กๆ จนไปถึงพื้นที่ลานกว้าง และสามารถใช้เพื่อป้องกันหน้าดินกระเด็นได้